สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดี FC สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน หรือว่าสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับสีนนบ้านนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ <coughs> ปั่นข้าวก่อนพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นมาปั่นข้าวให้แล้ว คนแล้ววานนี้ เพิ่นก็มาปั่นให้แล้วมื้อนี้ เพิ่นจะมาปั่นข้าวให้เฮาแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาฮอดเมื่อกี้ จักเพิ่นเฮ็ดหยังสะม้อย ยังบ่เห็นเพิ่นปิดรถปิดหยังจะลีอยู่ สิได้ย่างไปเบิ่งเพิ่นปั่นข้าวก่อนพี่น้อง ดอกแคพี่น้อง ดอกแค ดอกแค <coughs> ไปเบิ่งเพิ่นสิปั่นกองข้าว กองข้าวเฮา แดดอยู่พี่น้อง แดดแต่เช้าอีหลี ฮ้อน ใส่หมวกก่อน ไล่แล้ว ไล่ไปสมอยอยู่ ถ่ายปะ ไม่เอ็ดนำเฮ้ย ไม่เอ็ดนำเฮ้ย ถ่ายปะ <laughs> แล้วเหลือมัด <laughs> เอาตัวนักก้อน เอาตัวนักก้อนค่ะว่ามันน่ะเนาะ มันเป็นอะไร ทาบแล้ว
แต่
ฮะ เออ ใช้น้ำมันนั้นกระโสนผู้หลงนะ
น้ำมันครับ
แล้วถ้าเขาเข้ามา
เขา
เขาก็แตะเยอะบางยึดมานี่บอก
แต่สวรรค์นะ แต่เช้าไป
สายน้ำมันแตกพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้ว กำลังซ่อม
ตุ้มเลยเป็นด่างเลยอะ
จากนี้ 150 ได้เนาะ จักโล
<coughs>
กำลังเตรียมพี่น้องจัด ตอนนี้ยังบ่สุก ห้อยไว้เรียบร้อย
งูเขาฆ่าเด้
พี่น้องเอ้ย
ยันน้ำมันถืกยังออกได้พี่น้องเพิ่นว่า <laughs> สายน้ำมันแตก สายตกกลับมันนะบ่ โอ้ย กองเก่ากับพี่น้อง ก็หลายเติบอยู่ แต่ข้าวบ่หนัก
ไล่ชุดเอวอะ ไล่ชุด ว่านี่อีหนาจะไล่ชุดอี
ปั่นใช่หวานเนี่ย
อันนั้นบ่
แต่ข้าวมีหนักได้ หลายอยู่ แต่ว่าข้าวมันเบา ปีนี้ อาญาวอาญาวอยู่ มันมีหนักแบบมันมีอ่อนโยนคือแต่เก่านะ แต่มีลายดอกคือแต่เก่านะ เฮาเกี่ยวแล้วมันหนัก อันนี้จะคือเผิงนั่นแหละ
เอาเข้าอันนั้นเด้
เอายาวอีอยู่ ฮะ
เข้า 11 ได้มันลง
สับย่างให้หมูนะ
โอ้ย สับได้เข้า
โอ้ เพิ่นได้สัก 10 ไปปันมื้อนะ เพิ่มเติมคือว่า
เอามาได้มาตัวหนึ่ง
มันแล้ว
มาได้หมูท่านอาจารย์นะ
ฮะ เอาซื้อรถมานี่ มันอ้าง
ได้มาตัวหนึ่งนั้น ญาติกันเลย บักยิ้มลงเพชร
อ้างชูได้นะ
มีพอ 5 นาที ญาติกันแซวแซะ มีทันมาเวียงไฉ บักเถอกับพอบักเถอ ได้นะ
มันเอาไม่ได้บ่นั่น ลงอ่างเอา
คนราคาเลย พอได้ละ พอได้ค่าน้ำมันแล้วก็ปล่อยเอาโลด มันค้างอ่ะ
โมง 12 พี่เจน
ราคา
มีได้อีกไหม ได้ก็จะค่อยเอาบ้านพวกก่อน คันมีถามพอดี
ราคามี
อย่างนะ
16 ของแม่นั่นนะ เป็นมะเร็งนะ
สี่ห้าคนทีมงานปั่นข้าวเพิ่นพี่น้อง
น้อยนั่นแหละ ทั้งน้อยทั้งจ้อยทั้งค่อย
มักชุดโลงชุดน้อยบ่
ฮะ
มักโลงมักน้อย จัดได้โลด
เออ แบบรถใหญ่ก็มี รถใหญ่ก็ได้ รถไถก็ได้ คันมองอันบัดมันอันนี้แหละ บัดงานลายไปหมดสองคันบ่ แยกทางออกบัดงานลายเนี่ย
มักวงน้อยก็วงน้อยโลด มักวงโลงวงโลง
วงโลงน่ะเซนเดียวค่อยน่ะ มันขึ้นเหล้าลำหนัก <laughs> มันเมื่อย เอาขึ้นเหล้าเต็มได้อะไรแล้วมันหนัก มันเมื่อย นี่ได้ไข่ไข่ได้เฮากองละ
ถอดเอาจังหวีไว้
ราคาอยู่กระดาว
จับไปเลยถือว่า
ดูด ดูดบ่หรือเป่า
มีได้เสือแต่บ่
เออ ปิดหวานนี่ไหมคือบ่ มันดงนะ ดอกหวานนี่เลย ติดเลยเนาะ
จับไปพี่มันสิไร
เขาไม่ได้เงินนะ เขาจะไปติดว่าเขาคือมีจ่ายสดรถ
มีล่างออกมาติดก็ดี ไม่ได้เงินแล้วกันนะ แต่ว่าติดแต่ถูกแล้วเนาะ ให้ว่าติดนะ ไม่ได้เงิน
ซอยบ้านนั่นแหละ
ขอเผิงอันนี้พี่น้อง จักมันยานเต็มหรือบ่ปีนี้เผิงนะเข้ามีเป็น เก่าบ่งามคือเก่า จักมันสิเต็มคอกมันอยู่บ่
เต็มคนตัดต่ำ
<laughs> คันตัดเอานะบ่ อันนี้เกี่ยวให้เกี่ยวอยู่สูงพี่ละอันก็เหลือแต่ละศอกนี่
ก่อนง่าย
วานนี้ไปผ่าแดด
ไปปั่นน่ะได้หวานได้จักหลาน
ด้านเดียว
ของคนละ ของคนละ
บ้าน
ล็อกโคตร
ทางไปขนมน้ำแข็ง
ยับไปอีก ยับไปอีก ยับไปอีก
ซ่อมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันก็เริ่มแล้ว บัดนี้เริ่มสิเฮ็ดแล้ว
ปีหนึ่งแล้ว นี่ดึง
เริ่มจะจัดการ กำลังยับรถยับรางแล้วบัดนี้
มันยังเมยอยู่ ดึงหวาไว้เลย
ไหนวะ วาล์วมันอยู่ไหน เอา เอา
ໄດ້ບໍ່?
ມາໝູນ กำลังขยับรถ กำลังขยับรถ เพื่อสิได้ปั่นได้สีไม่ได้ง่ายได้ เพื่อปรับนูน เพื่อติดตั้ง เพื่อติดตั้งได้ เพื่อสิได้สี สิได้ปั่นได้นี่ได้
ไปอยู่ งานนี้มีทันหลาย
มันยังมีเร่งบ่
งานนี้เร่ง
มันเร่งนั่นจักเป็นตะวิยายเนาะ
เอ้า กระทึกเข้า นะน้องพื้นนะครับ ปีนี้รถคันหนึ่งมันโตนแล้ว ยอมเลย
ยอมละ
ยอมเลย
เขากะถ่ายทิ่มไปเลย ปาดน้องพื้นเลย
ไปล้างหุยแล้วบ่
ไปรายได้เลย
กำลังใส่ชุดถุงมือ เป็นโซบโลงโลด
ยี่ห้อโทโท
โทโทบ่ โทโท
ปะโท
ปะโท ยี่ห้อปะโท อะไรอะไรพี่น้อง สิสตาร์ทเครื่องแล้ว โอ้ย ใส่แล้วพี่น้อง ใส่แล้ว จัดจวดแล้ว จัดจวดแล้ว เสียงรถไถดังสนั่นฟันฟืนนี่ละบาดนี้ โอ้ย เสียงท่อนะอาจารย์ เฮ็ดแล้วพี่น้อง เฮ็ดแล้ว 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 เริ่มแล้ว เริ่มมีควันแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย คายแล้วพี่น้อง คาย คาย โอ้ ควันพี่น้อง มีลม ควันเข้า ลมอู้บาดนี้ซะ ลมขึ้นบาดนี้พี่น้องเอ้ย ลมอู้คืนพี่น้องเอ้ย มาลำมาร้อยบาดนี้ ลมอู้ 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 ลมนะอู้บาด ลมขึ้น อู้ ลมอู้ ลมขึ้นพี่น้องเอ้ย ฮะ ทางเขาเลยนะเนี่ย เขาบอกเขาดิ ล้างหม่องไว้ข้าวพี่น้องเอ้ย
แคน
หึ
แคนข้าว
เอ้า เป็นเปื้อยแล้ว เป็นอะไรกับคุณพี่ สายน้ำแตกอีกละ
ติดกับอันนี้นะ
เอาคือมันเปื่อยนั่น
กับอันนี้
คือมันถืกกับน็อตนั่น มันถืกกับมันเหล็กนั่น มันถืกกับเหล็กนั่น มันเปื่อย
โอ้
ดึงขึ้นบ่
มันมีเข่งก็เลยนี่
แม่นแล้ว มันแปะใส่เหล็ก มันฮ้อนให้มันเปื่อยได้ คันได้สิเอาไปได้ท่อเหล็กนั่นมาซุบซะก่อนเนาะ กะฮ้อนคือเก่าเนาะ แต่ว่า
ใส่แข้งมันบ่
เออ ใส่แข้งมัน มันกะทนพวกนั้น
แข้งแต่ว่าจุคือกันเด้
จุก็เป็นเปื่อย ส่วนอันนี้มันใส่นิ่ม อันนี้มันเปื่อย
ก็มีห้าผ้าเต็บมันเขน
เต็บอยู่
เต็บดำเขนนำอยู่
น้ำมันบ่ เออ มันแล้ว มันไหม้เฮ้ย น้ำมันไหล
โอ้โห มันกับแค้น
สายน้ำมันเปลี่ยนใหม่พี่น้อง เปลี่ยนมากะมันไหม้อีกแล้ว สายน้ำมันแตกอีกแล้ว เปลี่ยนอีกซะก่อน
พักผ่อนก่อน
พักผ่อนอีกซะก่อนเพิ่นว่า <laughs> ยังบ่พอฮอด 20 สอบ พักผ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ทีมงานนี่จักเป็นแนวใด
แล้วมันงานบ่เร่ง
ทีมงานนี่
มันเย็นๆแล้ว เป็นงาน
ทีมงานนี่ใจเย็นอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย เออ
ฝนบ่ตกเว้ย
มันอันนั้นได้ต่ำ มันเหล็กได้หมดละ ตกไป นี่ของหน้าถือนั่น หน้าถือนั่นนะ
ได้ อันนี้ก็เอาตู้เอาผ้าเล็บ
เดี๋ยวเห็นเป็นเรื่อง
ก็ได้สองสามสอบหนึ่ง
นี่พวกเฮาตามมีละ เจ็บบ่ เจ็บเลย ตำเหล็กบ่นี่ละ ตำเหล็กเหรอ เออ ตำเป็นที่ดำๆ ตำเหล็กนะ เขาก็ได้เจ็ดสอบพี่น้อง แล้วก็รถเพิ่นพักผ่อนซะก่อน
ร้อยสบายดีเลย
สบายดีป้าลุงละ สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงไว้ สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงก่อนไว้ คนสวยเนี่ย สบายดีป้าลุง
ยิ้ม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 
ยิ้ม
สบายดีป้าลุง
นั่นเว้ย นั่น นั่น
ถ่ายข่าวขนาดพี่น้อง บ่ได้ยินเสียงซ้ำ
ตายตายตาย
ยังบ่แล้วพี่น้องยังบ่แล้ว
พี่น้องเอ้ย
น้ำมดมันน้ำมันมด
น้ำมันมดน้ำมัน
มดน้ำมันผักพรอน ผักพรอนผักพรอนอยู่แล้วแล้วแต่เนาะแล้วจังน้อย เหลือน้อยนึงพี่น้อง
จังน้อยจังน้อย
เข้าบ่กันยังไม่กินได้นี่นะพี่น้องเอ้ย
แดงอีก
ไฟแดงของเขาแล้ว
เจ็บป้อมอีก
เจ๊ป้อมมันบ่ดงนะ
หมอลดลงไปสบาย
ลงแล้วหรอบ่ มันจังเคลื่อนที่ง่ายบ่
แม่นบ่
มันจะเฮิงเลย มัน
จังเฮิงเราจะเรียกไว้เจ้าเฮิง มันจะหอดอ่านลอยสอบนี่เนาะ
ก็ฮอดแล้วเลยเฮ้ย
เอามือนะ60 46นี่64
บ่พอ64ก็จะเป็น
ไม่ให้มันลงนั่นแน่
ฮอดร้อยเฮ้ย
มันลายเนาะ
เอาไปย่างเขา
ซีนบ่ เอาเลย
ลาบที่เหยียบแสบเลย
ลาบลาบริมๆเฮิงปิ้งเลย
สำบายบ่
เอาเพอก็ยากอยู่
แต่แล้วทำเอาแล้ว
เอาปากกระป๋องกินนั่น
เหล้าก่อน
พอปากกระป๋องกินนั่นก็เปล่าไงแล้วจะเงินงอเข้ากระป๋องได้นะ
เนาะ ปลามันลอยเขากระป๋องได้เด้ก็ยังงงอยู่
น้ำบักลายก็ยังเข้าได้
น้ำก็น้ำมากขึ้นหัวยังว่า
กระป๋องเขาบ่
จะเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องเอ้ย นี่แล้วเรียบร้อยแล้ว กำลังเก็บหลาน เอามันเก้งให้เร็วเด้อ เอามันเก้งรีบเลย ไม่หิวข้าวอ่ะ
ฮะ
ไม่หิวข้าวอ่ะ
หิวอยู่
หิวอยู่
กินหัวเสือมาอยู่
กินหัวเสือมาอยู่คนเดียวพี่น้อง กำลังเก็บลานกำลังถอนลาน เฮ็ดให้คักพี่น้องเฮ็ดให้คักเก็บลานถอนลานแล้วตอนนี้ เปิดร้านก็ให้เขาเก็บอยู่ สิบ่ได้ร้ายแล้ว นอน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  ไม่ได้ลอยอยู่ดอกแต่ว่าลอยบ่หลาย ลอยน้อยๆแต่เพื่องร้ายเติบ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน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  เอามาก็เอากินเหล้าอีกพี่น้องกระเพิ่นสิดับเครื่องแล้วจะนอนนี่
กองเฟืองบักใหญ่ กองฟืนเลยดิ
เอาเพิ่นดับเครื่องพี่
อีกแล้ว
มันขยะและเข้าเต็มอยู่
โอ้ป่านี่บ่ไปข้างซ้อนครับมันเข้ากระป๋องไว้บ่
แล้วพี่น้องปั้นข้าวเรียบร้อยกินข้าวบัดนี้สั้นก็เพิ่นมาบัดนี้
ขาใส่ดองเลยสันใหญ่ขนาด
กินข้าวพี่น้อง มากินข้าว กินข้าว
มา มา อิ่มหมดทุกคนแล้ว
กิน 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 อิ่มแล้ว
พี่น้องฟ้องเงาเด้
ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ปั่นข้าวเรียบร้อยแล้ว หมดเหื่อแฮงแล้ว เสื้อแดง เสื้อแฮงแดงเพิ่นเยอะตั้งแต่ 11 โมงพี่น้องเอ้ย ลุงเพิ่นบ่ให้กิน เพิ่นหายลุงเพิ่นจะได้ปึดๆ เนี่ย
โอ้ สู้ตายเลย
สู้จนตาย แม่นสู้ตาย นั่น กินแต่ปลาสดปลาเพิ่มมา ไม่ได้กินปลากระป๋องแน่ เป็นอะไร
โอ้ย ปลาป๋องยังสดตัว
แต่มีมาเด้ ได้เอา ได้เอา
มีปีตกมาปีนี้ไม่ได้ปลา รอบนั้นจะไปยามนั่นแม่นเว้าไงก็เดือนหนึ่งนะ สองเทื่อสามเทื่อไปเท่านั้นแหละ พอไปดึงเมียขี้ดินถม
ปลาเพซื่อๆ นะแม่มันหมดแล้ว
ปลาเพไม่จักโต เพราะเชื่อรอบปีนี้
หมดแล้ว
มียามแล้วมันคือมีบ่มองเธอนะ
พอได้ไปผู้เสือแดงเท่านั้นแม่น เงาซ้ำซาแม่นหมดแล้วแหละ ยกซะนี่กะเซเวอยู่ไม่ไปเป็นทิศปลายละ เห็นในกระดูกซ้ำนี่ กระดูกปลาห้าวนั่นแหละกระดา แน่ว่ามันได้หมักไปนี่ละว่ะ กระดูกหน่อยกระดอ แน่หมดแล้วก็ได้แห้งเนาะ
แล้วพวกเข้าอยู่กลางนาน่ะเจอน้อย
เออลีแหละ
แบบนี้นะ
หวานนี่มันตอนเช้าก็อึมครึมมาค่อยกับโอ้ย บ่หลายเติบ เรียบร้อยแล้ว เข้าขึ้นรถพี่น้องเอ้ย ได้มีโลมีลายซ้ำพี่น้อง ได้ข้าว 100 ปลายหนึ่ง
200 ปลาย
ลื่นกระปูก
ลื่นกระปูกอยู่เพิ่นว่า แล้วจะงัดอีกได้เนาะ อิงติ่งอีกได้
เออ ก็ว่าพลาดเลยนะ
จะงัดอิงติ่งไว้แล้ว
งัดแล้ว
เพิ่นกำลังสิไปแล้วพี่น้อง กำลังสิไปแล้ว
เอ็ดหน้าอยู่ เอ็ดหน้าเป็นที่แรก
นั่น เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย รถปั่นข้าวกะย้ายแล้วบาดนี้ ไปล่าหลานอื่นแล้วบาดนี้ ไปแล้ว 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 รถปั่นข้าวก็ไปแล้วพี่น้อง ก็จะเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ความไม้ก็ความไม้เนี่ย
เตรียมสิเอาขึ้นเล้าพี่น้อง โอ้ ได้หลายเติบอยู่มื้อนี้ก็ได้ ถอย ถอย พออีกสิน้อย อีกหน่อยนึง อีกสิน้อย
แดดถึกรถแฮมแฮม จะเอาขึ้นเล้าบัดนี้ จะเอาขึ้นเล้าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวเต็มรถ ได้หลายเทื่อพักเติบได้ เพื่อสิได้นี่ เพื่อสิแล้ว
ฮะ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา ตอนนี้มือกล้องเฮาก็อยู่เล้าข้าว
กำลังทยอยขน ทยอยขน
เลี้ยงงามๆคือตัวเองเด้อ เลี้ยงหล่อๆเด้
เลี้ยงง่ายพี่น้องเอ้ย เลี้ยงได้เนาะ นะ พี่น้อง จนน้ำลายเหนียวพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นเล้าพี่น้อง 100 สอบเอาขึ้นมื้อเดียวพี่น้อง พักสองสามเทื่อ แต่ว่า โอ้ สุดยอด เมื่อยกับน้องชายพี่น้อง กับสาวนิงสามคนพี่น้อง ส่วนหลายเพิ่นก็สิเป็นมือกลองเฮา แล้วเฮาก็เฮ็ดกับน้องชายพี่น้อง เหลือสอบสุดท้าย
ใช่ สอบสุดท้าย
หายใจดังหอบหอบพี่น้องเอ้ย แดดก็แดดกระดักกระดอ อ่ะ สอบหนึ่งก็เอา
ดันอย่างเงี้ย
นี่ เมื่อยพี่น้องเอ้ย อ่ะ สิได้ลาพี่น้องตอนนี้เด้อพี่น้องเอ้ย กับกองข้าวใหญ่เฮานี่แหละพี่น้อง
เมื่อยหลาย เมื่อยหลาย เมื่อยหลาย
นะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง มันก็เสร็จเรียบร้อย ปั่นข้าวเขาแล้ว 100 กว่ากระสอบพี่น้อง เรียบร้อยกะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง จะเป็นคลิปทั้งคลิปยาเสียงจนพาว คลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง